และถ้าโยมตั้งเป้าว่าโยมจะเป็นอริยบุคคลยากยากไหม โยมอาจจะคิดเองว่ายาก อย่างผมคงไกลเกินฝันแต่ไม่ใช่ ถ้าโยมได้เสพครบคำของพระศาสดา อย่างโสดาบัน เรารวบรวมไว้ให้ ห้าสิบกว่านัยยะของโสดาบัน ถ้าเราดูนัยยะที่ง่ายๆตรัสกับช่างไม้เนี่ยเป็นโสดาบันเนี่ยเป็นยังไงแล้วให้พยากรณ์ตนเองเลย ว่าเธอเป็นโสดาบันแล้ว ก็คือแค่มั่นคงในพระพุทธมั่นคงในพระธรรมมั่นคงในพระสงฆ์ อย่างไม่หวั่นไหวนะอย่างอื่นไม่มีนะ โยมจะไปไหว้เทพเทิบพรหมเปิมอะไรนี่ไม่ได้แสดงยังหวั่นไหว แบบนั้นเรียกว่ารักตถาคตพอประมาณ คือพระเจ้าก็เป็นเหมือนเทพองค์หนึ่งเป็นช้อยหนึ่งเหมือนกัน ในความศรัทธาของเรา ก็ยังเรียกว่ายังไม่หนึ่งเดียวยังไม่เป็นตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน คือเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว ไม่มีสอง โยมได้อันเนี้ยไปสามข้อละมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้อสี่คืออะไร เป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนอยู่ครองเรือนไปสิเป็นโสดาบันได้ ดังนั้นนี่คือคุณสมบัติต่างๆที่พระศาสดาวางไว้ ถ้า ใจปราศจากความตระหนี่ไม่มีต้องมีอะไรไปทดแทน มีศีลห้าไปทดแทน ถ้าศีลห้ายังไม่ได้เอาอะไรไปทดแทน การรู้อริยสัจสี่ บวกกับมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นโสดาบันละ อันนี้ก็จะประกันว่า เราไม่ต้องไปเกิดในนรกในเดรัจฉานเปรตวิสัยอีก